อ่า
มีการเคลื่อนไหววันนี้นะครับอย่างที่เขานัดหมายกัน สิบห้า มีนาคม
คือ
อุเทนถวาย
อ๋อเรียกร้องขอความเป็นธรรม
ครับ
จากทางจุฬาใช่ไหมเป็นไงบ้างฮะ
วันนี้ก็ไปแต่เช้าเลยนะฮะกลุ่มศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันนะครับทยอยรวมตัวกันที่อุเทนถวายนะครับแล้วก็แต่ละคนก็สวมใส่เสื้อที่มีสกรีนคำว่าทวงกรรมสิทธิ์ที่ดินพระราชทานอุเทนถวายนะฮะท่ามกลางการดูแลความปลอดภัย
ครับ
จากเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับช่วงเช้าก็ นัดรวมพลก่อนแล้วก็เปิดให้มีการลงทะเบียนแล้วก็ซักซ้อม ว่าช่วงเที่ยงเนี่ยจะมีการเคลื่อนขบวนกันแบบไหนอย่างไรนะครับ จนกระทั่งประมาณบ่ายนะครับ กลุ่มนักศึกษาอุเทนถวายกว่า สองพัน คนก็ เริ่มเดินขบวนจากอุเทนถวายโดยใช้พื้นที่บริเวณถนนพญาไทขาเข้ามาจนถึงบริเวณฝั่งด้านหน้าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ บริเวณ อาคารสำนักงานอธิการบดีและอาคารสำนักงานจัดการทรัพย์สินจุฬานะครับ โดยในการเดินขบวนก็มีการชูป้ายข้อความนะครับเรียกร้องทวงคืนที่ดินนะฮะ บอกว่าจุดยืนอุเทนยึดมั่นตามกระแสพระราชดำรัสล้นเกล้ารัชกาลที่หก แผ่นดินนี้คือสถานศึกษาไม่ใช่ขี้ข้านายอะไรต่างๆนี่นะฮะแต่ว่าก็ดีที่วันนี้เนี่ยการการชุมนุมการเดินขบวนเรียกร้องเนี่ยก็เป็นไปด้วยความมีระเบียบเรียบร้อยคือ
อืม
ไม่ได้รุนแรงไม่ได้วุ่นวายอย่างที่หลายฝ่ายกังวลใจ
เออ ใช่
นะฮะ อย่าง ถนนที่ใช้เนี่ยก็มีการเปิดทางการจราจรให้ด้วยคือสามารถใช้พื้นที่ถนนได้สองช่องทางจราจร ก็ไม่ได้ติดขัดแต่อย่างใดคือปิดบางส่วนไม่ได้ปิดทั้งหมด นี่ฮะ อันนี้ก็เป็น
ลองลองฟังลองฟังเสียงดูหน่อย
อันนี้เป็นละครที่เขา
อ๋อแสดงด้วยเหรอฮะ
แสดงเสียดสีอะ
เออ
อย่ามายุ่งกับกูกูกู อันไอ้ทองมึงไปลากตัวมันมาบัดเดี๋ยวนี้ ปล่อยกู กูไม่คุยกับพวกชาวบ้านชั้นต่ำอย่างมึง พวกมึงมันโง่ มึงไม่เข้าใจธุรกิจมึงไม่เข้าใจอาเซียนหลอกหลอกหลอก อ๋อ มึงนี่เอง มึงมันชั่วช้านักที่ดินแปลงในแผ่นดินนี้ตั้งให้เจ้าฟ้าประธานที่ปกตกทอดมาถึงพระบรมชนกและปัจจุบันดินอาณาบริเวณรวบรวมไปถึงจรดถนนพระรามสี่และอังรีดูนังไปจรดหัวลำโพงก็เป็นที่พระราชทานทั้งสิ้น มันเป็นของแผ่นดินให้ทรลักษ์คิดเหิมเกิมหมายยึดมาเป็นสมบัติส่วนตัวของพวกพ้องเองกูไม่เห็นสม การค้านี้หากพวกมึงยังนิ่งดูดายไม่แยแสปล่อยให้ไอ้พ่อค้าจันไรนี่เอาที่ดินไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตัวของมันแล้วไซบ้านเมืองคงต้องเป็นมัทุรยศอาณาประชาราษฎร์คงเดือดร้อนกันทั่วทั่วไปทุกหย่อมย่าเป็นแน่ไอ้จันไอ้ทองมึงจงเล่นเอามันไปจองจำถึงตัวอย่าช้าที
ในฐานะตัวแทนนักศึกษาอุเทนถวาย หรือนักนายกสโมสรอุเทนถวายครับ ก็ขอ เอ่อชี้แจงให้เป็นธรรมครับ กับที่ดินของผม ครับกับที่ดิน ที่การศึกษาของโรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย เป็นช่างก่อสร้างโรงเรียนอุเทนถวาย แห่งแรกของประเทศไทยครับก็ขออย่างเป็นธรรมครับ คือรายละเอียดมันก็จะอยู่ในเอกสารที่เคยยื่นหรือว่ายื่นให้นะตอนนี้ครับ
หลังจากนี้การเคลื่อนไหวของเราจะมีอะไรต่อเนื่อง
ครับ คือตรงนี้ก็ต้องหารือกับเอ่อจะมีคณะกรรมการคปส เขาดำเนินการตรงนี้ครับ ในฐานะตัวแทน
รายละเอียดเนี่ยเราคงยังคงบอกรายละเอียดตรงนั้นไม่ได้นะครับ แต่คิดว่าจะคงจะ เมื่อรับแล้วก็คงต้องดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะพูดจากันนะพูดคุยกันยังไงเดี๋ยวก็มีอะไรเพิ่มเติมพวกเราก็คงจะทราบนะครับ
อุเทนถวายเขายกในเรื่องของที่ดินพระราชทานตรงนี้ฝ่ายกฎหมายของจุฬาเราหารือกันประเด็นนี้บ้างไหมคะท่าน
อันนี้มันเรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีรายละเอียดแล้วก็ค่อนข้างจะเซนซิทีฟเยอะนะครับผมคิดว่า เราจะเอาตรงไหนมาดูมันก็ได้ทั้งนั้นนะครับผมรายละเอียดเนี่ยเราคงยังคง
จริงๆเรารู้ในเบื้องต้นแล้วว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่พระราชทานมันเป็นที่ของเราโดยชอบธรรมฉะนั้นทำไมเราจะต้องไปจากพื้นดินตรงนี้ล่ะ ทางผู้บริหารบริหารจัดการกันเองโดยความถูกต้องไม่ถูกต้องในยุค แล้วแล้วมานะครับมันก็เป็นเรื่องที่เขาจะต้อง คนณปัจจุบันเนี่ยเขาควรจะต้องมาเอาความจริงออกมาให้ได้ว่ามันคืออะไร เมื่อมันเป็นที่พระราชทานเราได้มาโดยถูกต้อง จากพระล้นเกล้ารัชกาลที่หกตามที่พูดถึงไปแล้วเนี่ยนะครับ แล้วเราก็กำลังงงๆว่าแล้วทำไมที่พระราชทานเรามาอยู่แล้วอยู่ๆเราต้องไปเช่า เช่าเสร็จบอกเอาไม่ใช่ของเราของคนอื่นจะไล่เราอีก ผมมีประเด็นอยู่คำถามคำเดียวซึ่งต้องมีคนตอบให้ชัดเจนนี่ว่าที่พระราชทานเนี่ยโอนย้ายได้ด้วยหรือจริงๆเรา
นี่เป็นบรรยากาศนะครับตัวแทนนักศึกษานายลิขิตจิตประวัติก็ไปยื่นหนังสือกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์เจษฎาแสงสุพรรณรองอธิการบดีฝ่ายบริหารของจุฬาลงกรณ์หลังจากนั้นประมาณเกือบเกือบบ่ายสามก็เดินทางกลับแล้วก็สลายการชุมนุมไปนะครับแล้วก็บอกว่าให้เวลา เก้าสิบ วัน ในการที่จะ ออขอคำตอบจากจุฬาลงกรณ์นะ
ครับ ถ้ายังไงเห็นบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ยังไงจะมาชุมนุมต่อใช่ไหมฮะ
ก็คงทำนองนั้น
นะ